คนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดนครราชสีมาได้จัดงานอิ้วเก้งเทพเจ้าประทับทรงแห่รอบเมืองในเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี 2567 ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณข้างลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมา นายเทวัญ ลิปตพัลลภอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นายประเสริฐบุญชัยสุขนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดงานประเพณีถือศีลกินเจประจำปี 2567 ครั้งที่ 18 โดยมีนายพินโยวัจนะสิริเสถียรนะครับเป็นประธานชมรมไทยจีนถือศีลกินเจโคราชในฐานะผู้จัดงานเข้าร่วม โดยในเทศกาลถือศีลกินเจโคราชประจำปี 2567 ในปีนี้ทางชมรมไทยจีนถือศีลกินเจโคราชได้ร่วมกับเทศบาลนครนครราชสีมาสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการจากศาลเจ้าต่างๆการถือศีลกินเจซึ่งถือเป็นประเพณีของคนไทยเชื้อสายจีนมาแต่โบราณสำหรับปีนี้ตรงกับวันที่ 3-11 ตุลาคม 2567 รวม 9 วัน 9 คืน และหนึ่งในพิธีกรรมที่สำคัญของการถือศีลกินเจของทุกปีคือพิธีอัญเชิญประทับทรงเทพเจ้าแห่รอบเมืองโคราชปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 2567 โดยมีศาลเจ้าต่างๆทั้งในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาร่วมงานในปีนี้เป็นจำนวนทั้งหมดกว่า 30 ศาลเจ้าและม้าทรงกว่า 80 ร่างทรงบรรยากาศร่างทรงแต่ละร่างนั้นมีการใช้เหล็กแหลมนะครับโชว์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ทิ่มแทงตามส่วนต่างๆของร่างกายอาทิมีการใช้ดาบทวนปลายดาบทวนปลายแหลมกระบี่ขวานเหล็กแหลมเป็นต้น เทศกาลกินเจของจังหวัดนครราชสีมาถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติต่อกันมาเป็นประจำทุกปีโดยหลังจากเทพเจ้าได้ประทับร่างทรงแล้วขบวนศาลเจ้าทั้งหมดได้ร่วมกันสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีก่อนที่จะมีขบวนแห่นะครับเคลื่อนไปตามถนนสายต่างๆรอบเมืองในเขตเทศบาลนครนครราชสีมาเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมสักการะเทพเจ้าที่ประทับร่างทรงเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว ทั้งนี้นะครับมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของเทศกาลถือศีลกินเจให้คงอยู่สืบไป 2. เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหันมารับประทานอาหารเจให้มากขึ้น 3. เป็นการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในการจัดกิจกรรมและเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวตลอดจนส่งเสริมเศรษฐกิจในจังหวัดนครราชสีมาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับ